ทำอาหารกินกันดีกว่านะทุกคนค่ะ หมกวิญญาณหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะทุกคน แล้วก็บ่ต้องถามถึง นี่คือเครื่องหอมที่เฮาสิเอาลง ผักน้องตู่นะคะ มีเยอะก็ใส่เยอะ มีน้อยก็ใส่น้อย แต่วันนี้มันมีเยอะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ นี่เลย เอาแบบหอมๆ ทุกคน หอมแบบทนทานเลย โอ้ย มีข้าวฮ้อนๆ นะจ๊ะทุกคนค่ะ ข้าวเหนียวนะ หมายถึงข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะ แต่บ้านอีสานบ่มีค่ะ โอ้โหโห เรามีแค่ข้าวสวย เราก็กินข้าวสวยนี่แหละจ้าทุกคน เบิ่ง หอมฟุ้งเต็มครัวเลยบาดนี้ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำมากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บสุดฤทธิ์ อร่อยเวอร์วังอลังการงานสร้างนะจ๊ะทุกคนค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แบบนี้พอได้อยู่นะ ผักอีตู่สลบกับแม่นแล้วล่ะจ้ะทุกคนค่ะ เราก็แซ่บๆ ด้วยกันได้เลย ไปละทุกคน เอามาฝากแล้ว